สงครามตัดราคาเราจะเริ่มรุนแรงไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะการลดต้นทุนของ EV เนี่ยมันเกิดจากที่แบตเตอรี่ล้นตลาด ต่างคนกันเร่งกันผลิตเพื่อจะตอบสนองความต้องการของแบตเตอรี่รถไฟฟ้าให้ได้ แต่ถ้ารถไฟฟ้ามันไม่สามารถขายได้ล่ะ EV ขายดีจริง แต่ตลาดรถยนต์โดยรวมมันไม่ดี ไตรมาสแรกก็ร่วงมาแล้ว 25% นะที่กระหน่ำซ้ำเติมมาก็คือว่าสิ่งที่เราขายไปเนี่ยมันกลับเป็นรถที่นำเข้าเป็นแสนคันนะ สวัสดีครับ DB ซัวเถานี่เราคุยเรื่อง EV ตอนนี้มีโครงการที่หลายๆโครงการที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับรถ ยี่ห้อใหม่ๆเชอรี่จี้ลี่นะฮะซึ่งเป็นยี่ห้อที่เราไม่ค่อยคุ้นเคย แต่ว่าแน่ครับต้องมาเปิดโรงงานในเมืองไทยแน่ในปี 2025 นะฮะปีนี้ 2024 เราก็เลยมาดูว่าจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นในปี 2025 ที่เราจ่าหัวกันวันนี้ก็คือว่าสงครามตัดราคาเราจะเริ่มรุนแรงไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะการลดต้นทุนของ EV เนี่ยมันเกิดจากที่แบตเตอรี่ล้นตลาดแบตเตอรี่ทำไมล้นตลาดเราก็มาคุยกันวันนี้แหละครับว่าสื่อระดับโลก ได้ออกมาบอกว่าการลดราคาของรถยนต์เนี่ยในตลาด EV เนี่ย มันมาจากสาเหตุก็ที่1ก็คือว่าการแข่งขันราคาที่รุนแรงนะอันที่2คือต้นทุนที่ลดลงของแบตเตอรี่มันก็เลยทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าสงครามราคาขึ้นมาตอนนี้ตลาดเมืองไทยเนี่ยเกิดสงครามราคาขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับฉะนั้นปีนี้เราก็จะมีการเห็นสงครามราคากันอีกนะฮะเราก็เลยได้รับผลประโยชน์จากมันก็คือว่าราคาที่ลดลงนะฮะคุณภาพรถดีขึ้นนะฮะปัจจัยที่ทำให้ ตลาด EV ดีขึ้นก็คือการลดราคาแบบ TT นะฮะนโยบายการทำราคาเพื่อเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดของยี่ห้อต่างๆก็ทำกันกระหน่ำ summer sale กันจนทำให้รถไฟฟ้าน่าสนใจนะฮะเทคโนโลยีของรถไฟฟ้าก็ก้าวหน้ารวดเร็วมากนะความสวยงามการพัฒนาเรื่องกำลังพัฒนาเรื่องระยะทางวิ่งมันก็ทำให้ มันน่าสนใจไปเรื่อยๆทั้งที่ราคาลดลงระยะทางเพิ่มขึ้นคุณภาพดีขึ้นมันสวนทางกันนะครับมันไม่มีการขึ้นราคามานานแล้วครับมีแต่ลงราคาปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเราก็จะมาคุยกันวันนี้ว่าแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ตอนนี้เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้ลดไป 14% และแนวโน้มจะลดลงไปประมาณ 10% ทุกๆ3เดือนนะตอนนี้ถ้าเทียบกับเมื่อปี 2021 เนี่ยแบตเตอรี่ลดลงมาครึ่งหนึ่งครับราคาตัวลิเธียมลดเหลือแค่ 30% ของราคาก่อนโควิดตอนนั้นราคาที่ช่วงโควิดเนี่ยมันประมาณ 100% ตอนนี้เหลือแค่ 30% ของราคาแร่ธาตุนะครับส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยลดไปครึ่งหนึ่งความต้องการแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นจริงครับแต่ว่ากำลังผลิตเพิ่มขึ้นมากกว่าจีนผลิตแบตเตอรี่เกินความต้องการตลาดโลกไปอย่างมากจนทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าการลดราคาของรถยนต์ไฟฟ้าของค่ายดังๆมันจะต้องเกิดขึ้นอย่างอีกมากมายนะครับบริษัทยานยนต์ไฟฟ้าใหม่ๆก็ผลิตรถออกมารุ่นใหม่ๆยี่ห้อใหม่ๆนะครับแจ้งเกิดขึ้นมานะฮะความต้องการแบตเตอรี่ก็เพิ่มขึ้นครับแน่นอนครับ รถยนต์ผลิตมากขึ้นแบตเตอรี่ต้องเพิ่มขึ้นครับแต่ว่ามันเพิ่มไม่ทัน ความ supply ของมันเร็วกว่าแต่ก่อนเราได้ยินนะครับว่ามันขาดแคลนนะขาดแคลนผลิตไม่ทันตอนนี้มันผิดตรงข้ามเลยครับมันผลิตมากเกินไปจนความต้องการมันน้อยเกินไปไม่ทันความต้องการไม่ใช่ไม่ทันความต้องการเนี่ยไม่ทันการตอบสนองความต้องการมันแปลกๆนะครับคือ supply ของแบตเตอรี่มันออกมาเยอะมากจนกระทั่งล้นตลาดนะฮะตอนนี้ปีที่แล้วเนี่ยมีหลักการว่ามันผลิตได้ประมาณ1เทราไบต์1เทราไบต์คือ 1,000 กิกะวัตต์นะฮะฉะนั้น 1,000 กิกะวัตต์เนี่ยคือตัวเลขปีที่แล้วนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่มันมีกำลังผลิตมากกว่า2เท่ามันเป็นยังไงผมก็ยังไม่เข้าใจนะแต่ว่าเหตุผลก็คือ demand ของมันประมาณ 1,000 นะฮะผลิตได้ 2,000 อันนี้ก็ดูแปลกๆนะครับสหรัฐอเมริกาแคนาดายุโรปอินเดียหลายประเทศนะฮะมันมีการสนับสนุนเรื่องการผลิตแบตเตอรี่ขึ้นมามากมายพร้อมๆกันเลยอ่ะคือพูดง่ายๆว่ามีโครงการทำโรงงานแบตเตอรี่ขึ้นมาพร้อมๆกันนะเพื่อจะผลิตแบตเตอรี่ในประเทศของตัวเองให้ได้คือตอนนี้แบตเตอรี่มันผลิตในจีนแค่ 60-70% นะแล้วก็ไปที่เหลือเป็นเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นไงมี3ประเทศเท่านั้นเองที่ผลิตแบตเตอรี่ประเทศอื่นไม่ได้ผลิตเลยฉะนั้นประเทศอื่นๆที่ว่านี้คือสหรัฐอเมริกาแคนาดายุโรปอินเดียหลายๆประเทศก็ออกมาบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องผลิตแบตเตอรี่เองเขาก็เลยมีโครงการตั้งโรงงานแบตเตอรี่ขึ้นมาทุกสารทิศเลยครับบลูมเบิร์กสำรวจพบว่ามีโครงการที่จะทำโรงงานแบตเตอรี่หรือผลิตแบตเตอรี่เนี่ยประมาณ 8,000 นะฮะ 8,000 กิกะวัตต์เอาตัวเลขง่ายๆนะครับตอนนี้เรามีแค่1,000 เดียวเองอะแล้วกำลังผลิตมัน 2,000 อะตอนนี้มีโครงการที่จะผลิตอนาคตอีก 8,000 นะฮะ ทำไมมันตัวเลขมันเยอะขนาดนี้และความต้องการที่คาดการณ์ว่าในอนาคตจะมีในปีนี้ประมาณ 1,600 ครับเข้าใจไหมครับตัวเลขปี 2023 ผลิตได้ 1,000 ปี 2024 คาดว่าจะมีกำลังผลิตได้ประมาณ 2,000 นะแต่ความต้องการมีประมาณ 1,600 แต่ความต้องการในอนาคตเราไม่รู้นะครับแต่เรารู้ว่า supply ในอนาคตอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยจะมี 8,000 ครับอันนี้คือสิ่งที่เขาเตรียมไว้ล่วงหน้าไงว่าถ้าเกิดผลิตรถไฟฟ้าได้เยอะๆจะต้องมี supply แบตเตอรี่ไว้เยอะๆแต่ว่าไอ้การมอง forecast ไปล่วงหน้าเนี่ยมัน forecast ไปไกลเกินไปเยอะเกินไปเพราะว่าการแข่งขันในการผลิตเนี่ยสหรัฐอเมริกาไม่ยอมแคนาดาไม่ยอมยุโรปไม่ยอมก็เลยผลิตของตัวเองพอผลิตของตัวเองปุ๊บจีนก็ผลิตเหมือนกันนะฮะจีนก็ไม่ยอมฮะต่างคนกันเร่งกันผลิตเพื่อจะตอบสนองความต้องการของแบตเตอรี่รถไฟฟ้าให้ได้นะฮะแต่ถ้ารถไฟฟ้ามันไม่สามารถขายได้ล่ะขายได้ไม่ดีล่ะหรือโรงงานผลิตรถไฟฟ้า EV เนี่ยไม่เต็มประสิทธิภาพตามที่ต้องการล่ะก็แปลว่าแบตเตอรี่มันจะเหลือมหาศาลนะฮะเพราะโครงการทำรถแบตเตอรี่หรือผลิตแบตเตอรี่เนี่ยมันจะต้องวางแผนล่วงหน้าอย่างน้อย5ปีนะครับพอ5ปีข้างหน้าเนี่ยมันมีกำลังผลิต 8,000 เนี่ยแต่ความต้องการมีแค่ 3,000 อย่างเงี้ยมันก็ล้นไปเท่าไหร่เนี่ยเหมือนตอนเนี้ยกำลังผลิตเนี่ยมัน 2,000 ครับแต่ว่าความต้องการมัน 1,600 อันนี้มันยังสูสีนะอันนี้เขาแค่คาดเดาว่าปี 2024 เนี่ยจะประมาณนี้แหละครับแค่นี้เองอ่ะมันตลาดมันก็เลยยังลงเลยครับเพราะว่า demand เนี่ยมันน้อยไป supply มันเยอะมันก็แย่งกันผลิตไงครับความต้องการ น้อยลงนะฮะสถานีชาร์จก็เติบโตมากขึ้นนะครับตอนนี้กำลังผลิตเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับว่ามันจะผลิตได้ตามที่ต้องการหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามัน demand มันไม่ขึ้นเขาอาจจะชะลอการผลิตชะลอโรงงานก็ได้ใช่ไหมฮะการลดกำลังผลิตก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าผู้เล่นในตลาดมันเริ่มหายไปเรื่อยๆไงมันเจ๊งอ่ะกำลังผลิตไม่ใช่ว่าจะต้องการให้มันผลิตให้ได้เยอะๆเนี่ยแล้วมันไม่มีคนซื้อทำไงพอมันไม่มีคนซื้อไอ้ผู้ผลิตหรือผู้เล่นรายใหม่ๆมันก็ไม่เกิดมันก็เจ๊งไงครับอุปสงค์อุปทานมันไม่สอดคล้องกันในแต่ละปีครับความยุ่งยากมันตรงนี้แหละครับที่เขาบอกคาดเดาคาดพยากรณ์ว่าจะเกิดปัญหาสงครามตัดราคาก็เพราะว่า ความต้องการมันน้อยกำลังผลิตมันเยอะนะฮะราคาแบตเตอรี่ตอนนี้มันเข้ามาอยู่จุดที่แบบ equilibrium คือสมดุลละสมดุลหมายความว่ามันตกต่ำมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่หยุดนิ่งละ ฉะนั้นการใช้แบตเตอรี่ในรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็เริ่มขยายออกไปสู่รถเชิงพาณิชย์มากขึ้นนะฮะตอนนี้คาดเดาว่ารถเชิงพาณิชย์จะต้องใช้แบตเตอรี่มากขึ้นนะราคาแบตเตอรี่มันก็เลยจะใกล้เคียงกันในรถแบตเตอรี่ใช้รถเก๋งกับใช้รถ commercial ก็จะมีราคาเฉลี่ยใกล้เคียงกันนะฮะราคาแบตเตอรี่ที่รถยนต์ที่ลดลงเนี่ยมันก็ช่วยได้นะครับช่วยทำให้รถ EV มันถูกลงก็เลยมีผู้เล่นหน้าใหม่ๆเข้ามาในตลาดได้มากขึ้นเพราะราคามันถูกลงการลดต้นทุนการกำจัดของเสียต้นทุนที่ลดต่ำลงเนี่ยมันมีผลทำให้กำลังซื้อก็มากขึ้นไปด้วยคือทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเหมือนสมการหนึ่งอ่ะคุณใส่ x เข้าไปใส่ y เข้าไปใส่ c เข้าไปใส่ b ใส่ a เข้าไปเนี่ยบางครั้งผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นอะไรนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยมีโครงการรถ EV 3.0 ตอนนี้กลายเป็น EV 3.5 แล้วคงจะมี EV 4.0 มาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเช่นมีโครงการโปรโมชั่นสามารถนำลดค่าใช้จ่ายในการซื้อรถไฟฟ้าไปหักค่าใช้จ่ายได้ในการคำนวณภาษีนิติบุคคล หรือว่ามีการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่ๆเช่น โปรโมชั่นในเรื่องของสถานีชาร์จรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยแต่ยังไงแล้วแต่นะปี 2024 เนี่ยตลาดรถยนต์ก็ไม่ได้ดีพูดง่ายๆว่า EV ขายดีจริงแต่ตลาดรถยนต์โดยรวมมันไม่ดีไตรมาสนะรั่วแรกก็ร่วงมาแล้ว 25% นะเทียบกับปีที่แล้วอ่ะ 1.6 แสนคันคือยอดขาย ไตรมาสแรกครับมกราคมกุมภามีนาขายไป 1.6 แสนคันราคา ก็ลดลงนะครับ EV ก็ไม่ได้ขายดีขึ้นนะครับยอดขายตกลงไปนะฮะ 25% สิ่งที่ตกมากที่สุดกลับไม่ใช่ EV ครับ EV ก็โอเคครับตลาดดี แต่ที่ตกลงไปคือรถปิกอัพ นะฮะทำให้มีการยกระดับความคาดการณ์ใหม่ว่าปีนี้เราจะขายรถตลาดรวมของประเทศไทยแค่ 7.3 แสนคันซึ่งการลดลงไป 25% เนี่ยมันเป็นตัวเร่งตัวหนึ่งที่ทำให้ทุกคนต้องบอกว่าปีนี้คงแย่นะครับโดยเฉพาะตลาดรถยนต์นั่งเนี่ยมีความต้องการลดลงไป 10% ครับโดยประมาณแต่ที่ลดไปเยอะๆคือตลาดปิกอัพกับลดไป 20% มันก็เลยถัวเฉลี่ยออกมาแล้วโดยรวมก็ลดไป 25% ตลาดรวมปีที่แล้วทั้งหมดมัน 7.7 แสนคันนะครับปี 2566 ตอนนี้ปี 2567 ตลาดรวมจะลดเหลือแค่ 7.3 แสนคันหายไป 4 แสนไม่ใช่ดิหายไป 40,000 คันคือความต้องการที่ลดลงแค่นี้ยังไม่พอนะครับที่กระหน่ำซ้ำเติมมาคือว่าสิ่งที่เราขายไปเนี่ยมันกลับเป็นรถที่นำเข้า เป็นแสนคันนะพูดง่ายๆว่าปีนี้เราจะต้องนำเข้ารถมา 100,000 คันนะจากไหนทราบไหมฮะจากจีน เพราะเหตุผลก็คือเรามีนโยบายนำเข้ารถไฟฟ้ามาทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยโดย free tax เนี่ย คือไม่มีภาษีเนี่ยทำให้ส่วนแบ่งการตลาดรถสันดาปซึ่งผลิตในประเทศไทยเนี่ยลดลงไป 100,000 คัน ก็หมายความว่าปีที่แล้วเราเคยขายรถสันดาปได้ 700,000 ปีนี้เราอาจจะขายรถสันดาปได้แค่ 600,000 เพราะหันไปซื้อ EV กันไงนั่นก็คือความเสียหายทางด้านดุลการค้า ไทยขาดดุลการค้าจีนพุ่งกระฉูดครับ 25 เท่าใน 6 ปีที่ผ่านมาสึนามิรถ EV ทะลักเข้าไทย อันนี้คือประเด็นที่เราเกรงกลัวแล้วก็หวาดผวาเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะขาดดุลการค้าจีนมหาศาล การขาดดุลการค้าไทยจีนในเรื่องรถยนต์เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมาจนถึงปี 2566 เนี่ยเราขาดดุลเพิ่มขึ้นจาก 0.3% เป็น 7.5% ใน 6 ปีนะครับ เพิ่มขึ้น 25 เท่าเนี่ยการขาดดุลเนี่ยเพราะว่าเหตุผลอะไร เพราะเรานำเข้ารถ BEV ไงครับ ซึ่งมีส่วนอย่างยิ่งในการทำให้เราขาดดุลการค้า การนำเข้าชิ้นส่วนต่างๆ โดยเฉพาะรถนั่งส่วนบุคคลเนี่ยถึง 60% นะครับที่นำเข้ามา อุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับยานยนต์ 27% นะครับ จะเห็นว่าโครงสร้างในการทำการค้าระหว่างไทยจีนเนี่ยเรา ขาดดุลการค้ามาตลอดนะฮะโดยเฉพาะเรื่องรถยนต์อุปกรณ์รถยนต์เนี่ยเราขาดดุลการค้ามา 6 ปีแล้วครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ในตลาดโลกเองจริงก็ไม่ได้ดีเลยครับ เทสลาประกาศมาว่าเมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยว่าเราจะลด lay off พนักงาน 10% เทสลามีพนักงาน 140,473 คน จะลดลงไป 14,000 คนนะด้วยเหตุผลเพราะอะไร เหตุผลก็คือรถไฟฟ้าขายไม่ดีครับ ไตรมาสแรกที่ผ่านมาเทสลาขายลดลงไป 10% นะครับเพื่อไปปีที่แล้วนะครับ แล้วก็รุ่นไอ้ รถที่ขายไม่ดีนี่เพราะเหตุผลก็คือตลาดมันต้องการน้อยลงนะครับ ทั้งที่ราคาลดลงนะครับ แต่ว่าคนซื้อน้อยลงเหมือนกันนะฮะนะครับระดับราคาก็ลดลงไปเยอะนะครับกำไรก็ลดลงไปนะฮะต้นทุนก็สูงครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือเขาขายน้อยลงต้นทุนก็สูงขึ้นนะครับนะฉะนั้นเห็นว่าหุ้นของเทสลาก็ร่วงลงไปครับ 0.3% นะฉะนั้นทุกอย่างก็ดีไม่ดีครับ มีการเลิกจ้างกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คาดว่า 10%ครับปีนี้ lay off อันนี้เราก็มาดูนิดหนึ่งนะครับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยคุยไปคุยมาคุยมาคุยไปเนี่ยผมจริงๆแล้วนี่ผมเป็นคนสันดาปครับ คือโลกนี้เป็นโลกสันดาปครับปฏิกิริยาเคมีที่เรียกว่าไฮโดรคาร์บอนเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าทำให้เกิดปันเผาไหม้ไง ไอตัวเผาไหม้จริงๆก็คือตัว H ตัวไฮโดรเจนไง แล้วออกมาเป็นตัวคาร์บอนทิ้งไปไง คือในสารประกอบทางธรรมชาตินี่มันมี C กับ H ถ้าคุณเรียนวิทยาศาสตร์คุณจะรู้นะว่ามีคาร์บอนกับไฮโดรเจน ในเมื่อเผาไฮโดรเจนไปแล้วคาร์บอนมันก็ออกมาไง คราวนี้เราทำไมไม่เผาไฮโดรเจนอย่างเดียวแล่ก็เผาไฮโดรเจนไปเลย คุณจะเผาคาร์บอนไปทำไม ให้มันมีเขม่าขึ้นมาทำไม วิธีง่ายๆ คือแยกคาร์บอนออกมาเหลือแต่ไฮโดรเจนเท่านั้น แล้วไฮโดรเจนไปเผา เผาเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นน้ำ อันนี้คือปฏิกิริยาทั่วไปที่เกิดขึ้นในดวงอาทิตย์ครับ ดวงอาทิตย์คือแหล่งเกิดกำเนิดพลังงานของจักรวาล มีการเผาไฮโดรเจนตลอดเวลาครับ เขาไม่ได้เผาคาร์บอนนะเขาเผาไฮโดรเจน ฉะนั้นธรรมชาติของโลกนี้คือการเผาไฮโดรเจนให้เป็นพลังงานครับแล้วทำไมเราไม่เผาไฮโดรเจนไปเลยล่ะโตโยต้าก็เลยคิดว่าจะประดิษฐ์เครื่องยนต์ไฮโดรเจนมาเผาไงครับแต่สิ่งที่มันยากมันไม่ใช่การประดิษฐ์เครื่องยนต์ไฮโดรเจนมาเผานะครับมันยากตรงที่ว่าเอาจะหาไฮโดรเจนจากไหนมาเผานั่นแหละครับคือทำให้เรื่องมันเรื้อรังมาปัจจุบันเนี่ยในความคิดเห็นส่วนตัวผมเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องเผาไฮโดรเจนครับเพื่อจะไปเป็นพลังงานนะแต่ว่า ถ้าพูดถึงความสะอาดนะเผาไฮโดรเจนสะอาดที่สุดครับเพราะไฮโดรเจนไม่มีมลพิษอะไรสักอย่างเลยมันออกมาเป็นน้ำอ่ะแต่ถ้าคุณใช้ไฟฟ้าโดยการอัดเข้าไปในแบตเตอรี่เนี่ยสิ่งที่คุณได้มลพิษแน่ๆคือไอ้แบตเตอรี่ตัวนั้นไงมันกลายเป็นมลพิษไงและต้นกำเนิดของไอ้การ เป็นแบตเตอรี่กับไฟฟ้าเนี่ยมันก็ต้องเผาไหม้ไงโรงไฟฟ้าก็ต้องเผาอยู่ดีโรงไฟฟ้าในโลกนี้มันเผาทั้งนั้นแหละครับที่มันไม่เผาก็คือโซลาร์เซลล์พลังงานใต้พิภพพลังงานแสงแดดพลังงานหมุนเวียนอื่นๆลมน้ำอากาศอะไรพวกนี้ซึ่งมันมีแค่กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะถ้าคุณสามารถทำให้การผลิตไฟฟ้ามันเป็นพลังงานหมุนเวียนหมดเนี่ย จบเราเลิกเผาไม่ต้องเผาแต่ทุกวันเนี่ยมันใช้ 20% เองอะพลังงานหมุนเวียนอีก 80% มาจากการเผาแต่ว่าตอนนี้มันมีดีขึ้นมาอีกหน่อยนึงการเผาโดยใช้นิวเคลียร์นิวเคลียร์เป็นตัวเผานะครับเพราะนิวเคลียร์ให้ความร้อนมาเผานะครับฉะนั้นการที่เกิดความร้อนจากนิวเคลียร์เนี่ยมันเกิดมลพิษน้อยที่สุดก็คือมันมีแค่กากนิวเคลียร์นิดหน่อยเองมันก็สามารถกำจัดได้โดยการฝังไงครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแล้วนิวเคลียร์มันผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันยากมันไม่ได้ยากตรงผลิตแล้วครับมันยากตรงการควบคุมความปลอดภัยมันก็เลยเป็นโจทย์อีกละ เมื่อไหร่มนุษย์เราจะแก้ปัญหาพวกนี้ได้ทักทีก็คือทำปฏิกิริยาเขาเรียกว่าปฏิกิริยาฟิวชั่นปฏิกิริยาฟิวชั่นคือการผลิตไฮโดรเจนหรือผลิตพลังงานโดยทำให้ตัวเองเหมือนดวงอาทิตย์ไงซึ่งปัญหาตรงนี้ก็เป็นปัญหาปฏิกิริยาฟิวชั่นที่เราศึกษากันก็คือดวงอาทิตย์เทียมไงตอนนี้เขาผลิตดวงอาทิตย์เทียมขึ้นมาแล้วนะครับผลิตได้แล้วครับแต่มันเกิดขึ้นชั่วแวบเดียวเท่านั้นเองไม่กี่วินาทีแล้วมันก็ดับไปถ้าสามารถให้มันอยู่ได้ตลอดกาลนานชั่วกาลปาวสานเหมือนดวงอาทิตย์เนี่ยเผาไปเรื่อยๆจนหมดเนี่ย คุณจะได้ดวงอาทิตย์เทียมขึ้นมาพอได้ดวงอาทิตย์เทียมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถจะทำให้มันมีพลังงานขึ้นมาได้ไงตอนนี้เราใช้ไฮโดรเจนอย่างไหนเราใช้ไฮโดรเจนจากการทำปฏิกิริยาเคมีกับน้ำมันครับ แก๊สธรรมชาติครับแยกไฮโดรเจนออกมาแล้วเอาไฮโดรเจนมาใช้ครับวิธีนี้โคตรสกปรกเลยครับแล้วใช้พลังงานเยอะด้วยเพราะยังไงมันก็เหลือคาร์บอนไงแล้วการใช้พลังงานแยกมันออกจากกันนะมันใช้พลังงานเยอะพูดง่ายๆคุณใช้พลังงานเพื่อผลิตไฮโดรเจนแหละมันก็เหมือนกับเอาพลังงานไปเปลี่ยนเป็นไฮโดรเจนไงมันจะมีความหมายอะไรมันก็เลยแพงไงการเปิดตัวรถไฮโดรเจนของโตโยต้ามิไรเนี่ยตั้งแต่ปี 2014เนี่ยเราจะได้เห็นได้ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรทราบไหมครับเพราะว่ามันแพงไฮโดรเจนน่ะไม่ใช่รถแพงนะแก๊สไฮโดรเจนมันแพงนะผลิตมา 3-4 พันคันแล้วก็หยุดนะและอีกอย่างหนึ่งครับที่เรียกว่าเทคโนโลยีเซลล์ไฮโดรเจนเนี่ยเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเนี่ยเป็นรถไฮโดรเจนที่ใช้เซลล์เชื้อเพลิงที่ผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันก็ดีอะครับมันก็ต้องหาไฮโดรเจนอยู่ดีไงมันก็เลยกลับไปที่เดิมไงต้นทุนสูงนะฮะไฮโดรเจนติดไฟง่ายนะฮะโครงสร้างพื้นฐานราคาแพงก็คือปั๊มไฮโดรเจนมันแพงไงประเภทของไฮโดรเจนเมื่อสักครู่เราพูดถึงว่ามันใช้ระบบที่เรียกว่าแก๊สธรรมชาติมาทำเป็นตัวไฮโดรเจนเนาะตัวเนี้ย มันดักจับคาร์บอนออกมาจาก CH4 เนาะคือก๊าซมีเทนเนาะมันมีส่งผลกระทบสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะเพราะว่าเหลือก๊าซมีเทนมันก็กลายเป็นคาร์บอนก็มีคาร์บอนไดออกไซด์มาไงมันก็เป็นปัญหาเดิมแหละนะฮะแต่ว่าไฮโดรเจนสีเขียวเนี่ยมันทำได้ไฮโดรเจนสีเขียวทำยังไงเอาไฟฟ้านี่แหละครับมาทำการแยกไฮโดรเจนออกจากน้ำเอาออกซิเจนออกไปเหลือ H เอา H ไปเผาเขาเรียกไฮโดรเจนสีเขียวทำไมไม่ทำวิธีนั้นล่ะ มันก็กลับมาถามเดิมแล้วคุณจะเอาไฟฟ้ามาจากไหน ไฟฟ้ามาจากไหนมันก็ต้องใช้ไฟฟ้าไงก็ไม่มีไฟฟ้ามันก็ผลิตไฮโดรเจนไม่ได้มันกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยรัฐบาลญี่ปุ่นก็เลยคิดเลยครับว่าเอ้ยอย่างนี้ถ้าทำอย่างนี้นะเรา จะทำยังไงจะส่งเสริมการใช้ไฮโดรเจนในประเทศเราให้มันเป็นอะไรก็ล่ะ green อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมใช้ไฮโดรเจนสีเขียวเขาก็เลยตั้งยุทธศาสตร์ระดับชาติขึ้นมานะครับตั้งแต่โครงการตั้งแต่ปี 2010 นะครับโดยใช้ยุทธศาสตร์การใช้ไฮโดรเจนเป็นพลังงานเชื้อเพลิงพื้นฐานของทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นทำความร้อนไม่ว่าจะเป็นใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆโดยส่งทางท่อแก้ปัญหาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานแก้ปัญหาเรื่องราคาลดการพึ่งพานำเข้าน้ำมันนะฮะมีเป้าหมายที่จะขยายโครงสร้างพื้นฐานไปทั่วประเทศนะฮะสามารถผลิตไฮโดรเจนได้จำนวนมากนะฮะรัฐบาลญี่ปุ่นคิดตั้งแต่ปี 2010 นะครับตอนนี้ยังไม่ไปไหนเลยครับเพราะยังเจออุปสรรคมากมายเรื่องต้นทุนสูง นะฮะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไม่ทันทำไม่ได้มีอุปสรรคต่างๆมากมายนะครับมันมีสถานีไฮโดรเจนที่ญี่ปุ่นประมาณ 1,060 สถานีครับมีรถไฮโดรเจนที่ใช้ในญี่ปุ่น 8,000 คันครับไม่พอครับไม่พอหมายความว่ายังไงมันไม่สามารถเติมได้ทั่วไปครับมันมีปั๊มแค่1,000ที่แล้วมันแพงกว่าน้ำมัน3เท่า <laughs> แล้วคนจะไปเติมไฮโดรเจนทำไมก็เติมน้ำมันไม่ดีกว่าเลยน้ำมันถูกๆแล้วก็วิ่งได้เหมือนกันคือการสันดาปของไฮโดรเจนกับสันดาปน้ำมันมันเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าที่สิ่งที่ออกมาจากรถยนต์มันเป็นแก๊สพิษนะฮะแต่สิ่งที่ออกมาจากไฮโดรเจนมันเป็นน้ำนั่นแหละก็เลยคิดว่าการเติมไฮโดรเจนเนี่ย มันทำให้มันประสบความสำเร็จยังไงถึงจะแค่เทียบเข้ากับรถไฟฟ้าไฮบริดก็ยังไม่ได้เลยนะความคุ้มค่ามันนะรถไฮโดรเจนไม่ใช่ว่าประเทศญี่ปุ่นประเทศเดียวครับประเทศอื่นๆก็ทำนะจีนทำเยอะมากเลยครับว่างๆเราจะมาคุยเรื่องไฮโดรเจนจีนกันแต่ว่าผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนิดนึงก็คือว่าไฮโดรเจนทั่วโลกเนี่ยมีประเทศหนึ่งครับที่ลงทุนคล้ายๆกับญี่ปุ่นก็คือเกาหลีใต้เกาหลีใต้มีปัญหาคล้ายๆกับญี่ปุ่นเลยครับคือ1ไฟฟ้าไม่พอใช้เขาผลิตไฟฟ้าจำนวนมหาศาลนะครับแต่เขาไฟฟ้าเขาไม่เคยพอใช้ครับอันที่2เขานำเข้าน้ำมันสุทธิ 100% ครับประเทศเขาไม่มีผลิตน้ำมันไม่ได้เลยสักหยดครับฉะนั้นเขาก็ต้องนำเข้าน้ำมันใช่ไหมเขาจะนำเข้าน้ำมันไปเพื่ออะไรเขานำเข้าอย่างอื่นเป็นไฮโดรเจนไม่ดีเหรอเนี่ยเขาก็เลยมีโจทย์เหมือนกันและมีความสามารถเดียวกันก็คือมีความสามารถในการผลิตรถยนต์ไฮโดรเจนและมีความสามารถในการทำอุตสาหกรรมไฮโดรเจนและมีความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีไฮโดรเจนเกาหลีญี่ปุ่นมีความคล้ายคลึงกันหลายอย่างมากเลยครับเป็นประเทศที่มีภาษาใกล้กันเลยนะครับมีความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ด้วยนะครับแต่โทษทีครับสองประเทศนี้โคตรเกลียดกันเลย ไม่รู้เหมือนกัน มีความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์มหาศาลมีความคล้ายคลึงทางด้านวัฒนธรรมมีความสนิทสนมทางด้านภูมิศาสตร์แต่ว่าเป็นประเทศที่เกลียดกันเดือนกุมภาพันธ์ 2024 ครับก็เริ่มมีการผลิตรถยนต์ที่เรียกว่า Nissan SUV ของฮุนไดครับทำไปด้วยความยากลำบากมากครับคือผลิตได้ครับทำได้ครับแต่ว่ามันยากครับไม่มีคนซื้อไม่มีคนใช้เราก็เลยเปรียบเทียบว่าการผลิตรถไฮโดรเจนเนี่ยมันจะล้าหลังไปอย่างนี้อีกนานไหมนะโครงสร้างพื้นฐานเอ่ยต้นทุนการผลิตเอ่ยการสร้างสถานีเติมเชื้อเพลิงเอ่ยโรงงานผลิตที่ไม่มีผลตอบแทนที่คุ้มค่าเอ่ยนะฮะแต่อย่างไรก็แต่ครับสุดท้ายที่เรามาสรุปกันเลยครับว่าเกาหลีญี่ปุ่นยังคงให้การสนับสนุนหรือเงินอุดหนุนกับโครงการไฮโดรเจน อย่างมโหฬารครับมันเป็นความคิดที่เริ่มของรัฐบาลว่ามันคือความหวังของอนาคตครับว่าเกาหลีญี่ปุ่นจะต้องมีการลงทุนในเทคโนโลยีไฮโดรเจนต่อไปเพื่อให้ริเริ่มให้มีโครงการที่มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานโดยเฉพาะประเทศที่ไร้น้ำมันอย่างเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยครับถ้าเขาทำสำเร็จนะครับเขาจะลดการพึ่งพิงน้ำมันพึ่งพิงความพลังงานจากต่างประเทศได้อีกเยอะสิ่งแวดล้อม จะดีขึ้นเพราะใช้รถไฮโดรเจนนะฮะปัญหาที่ต่างๆที่เกิดขึ้นกับไฮโดรเจนก็จะมีโครงสร้างที่มารับมันว่าจะต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆมาทำให้โครงการใช้พลังงานไฮโดรเจนเป็นไปได้นะฮะมันเป็นความท้าทายอย่างยิ่งครับที่เราจะต้องคุยกันว่ายังไงเขาไม่ทิ้งไฮโดรเจนครับคุณเชื่อผมสิในเมื่อมันเป็นพื้นฐานของธรรมชาติของมนุษย์ของจักรวาลเนี่ยว่าคุณต้องเผาไฮโดรเจนน่ะคุณจะใช้ไฟฟ้าเนี่ยคุณก็ต้องเผาไฮโดรเจนน่ะคุณเผาน้ำมันก็คือเผาไฮโดรเจนแหละครับเพราะว่าไฮโดรเจนเป็นส่วนหนึ่งของน้ำมันไงโครงสร้างมันก็บอกอยู่แล้วไงว่าคาร์บอนไฮโดรคาร์บอนไง ฉะนั้น คุณพยายามจะเผาไฮโดรเจนได้ยังไงเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นนวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีไฮเทคที่เพื่อจะทำให้มันลดต้นทุนมาให้เท่ากับน้ำมันให้ได้นี่คือโจทย์ที่ญี่ปุ่นเกาหลีต้องคิดเพราะเขามีความสามารถในการคิดเทคโนโลยีใหม่ๆสูงสุดในโลกแล้วครับอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเขามีความจำเป็นมากเลยที่ต้องใช้น้ำมันถ้าเขาไม่ใช้น้ำมันเขาต้องมาใช้ไฮโดรเจนเขาไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้เพราะเหตุผลคือเขาไม่สามารถผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานธรรมชาติได้เลยประเทศเขาไร้ทรัพยากรแบบนั้นนะฮะประเทศญี่ปุ่นเกาหลีไม่มีทรัพยากรแบบนั้นแต่ถ้าเป็นคุณไปบอกประเทศนอร์เวย์อย่างเงี้ยนอร์เวย์ผลิตพลังงาน 100% จากพลังงานทดแทนครับพลังงานรีไซเคิลครับเขาเลย happy มากเลยที่จะใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวเพราะเขามีพลังงานเหลือเฟือจากพลังงานที่เรียกว่าพลังงานบริสุทธิ์ครับไม่ก่อมลพิษใดๆทั้งสิ้นนอร์เวย์ปีหน้าจะเป็นประเทศแรกในโลกครับที่จะใช้รถไฟฟ้า 100% ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงของมนุษย์นะครับว่าคุณอย่าไปเทียบกับคุณว่าคุณเป็นยังไงคุณลองมาดูสิ่งแวดล้อมอื่นๆด้วยว่าประเทศญี่ปุ่นทำไมไม่ใช้รถไฟฟ้าเลยตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นใช้รถไฟฟ้าประมาณ 1% นะฮะคนญี่ปุ่นไม่มีส่งเสริมให้ใช้รถไฟฟ้าเลยเพราะเขาไม่มีไฟฟ้าใช้ไงครับถ้าเขาไปชาร์จไฟกันทีละ10ล้านคันสิ่งแรกที่เจ๊งก็คือประเทศญี่ปุ่นแหละครับเพราะว่าเขาไม่มีไฟฟ้าไปทำงานอย่างอื่นเลยเขาก็ไฟฟ้าไปใช้น้ำมันหมดไปใช้เป็นในรถหมดฉะนั้นสิ่งที่พังทลายก็คืออุตสาหกรรม แล้วก็ต่อมาคือครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้ เพราะอัตราการใช้ไฟฟ้าของญี่ปุ่นคือ 97% ประเทศไทยเรามีอัตราการใช้ไฟฟ้าแค่ 60% เขาสำรอง 3% ครับเราสำรอง 40% ทุกวันนี้การไฟฟ้าไม่เดือดร้อนครับคุณจะใช้ไฟเท่าไหร่ก็ใช้ไปเถอะครับเรามีสำรองมหาศาลหรือถ้าเราไม่พอเราก็สร้างใหม่ได้เพราะโรงไฟฟ้า บ้านเรายังน้อยอยู่เลยครับโซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถตั้งโรงงานไฟฟ้าแผงโซลาร์ได้มหาศาลเลยครับเพราะบ้านเราอุดมไปด้วยแดดไงฉะนั้นการใช้แดดในประเทศเราเนี่ยมันสบายมากหนึ่งเรามีพื้นดินพื้นที่มากมายที่ราคาถูกที่คุณสามารถทำแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาได้มหาศาลคุณไม่ต้องกลัวคุณไม่มีไฟฟ้าใช้ตราบที่ยังมีแสงแดดถูกไหมฮะแต่ญี่ปุ่นไม่ได้อย่างนั้นครับญี่ปุ่นไม่มีที่ดินครับเกาหลีไม่มีที่ดินครับไอ้ที่ดินที่ไปวางไอ้แผ่นโซลาร์เซลล์มันยังไม่มีเลยครับฉะนั้น ไม่ต้องผลิตโซลาร์เซลล์ในประเทศญี่ปุ่นนะครับคุณจะไปบอกโอ้ยผลิตโซลาร์เซลล์สิมันไม่มีที่วางครับไม่มีวางที่วางแผ่นดินในญี่ปุ่นมันน้อยครับมันมีแต่ตึกมันมีแต่ภูเขาครับฉะนั้นการวางแผ่นโซลาร์เซลล์ก็เหนื่อยแล้วครับฉะนั้นไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากผลิตไฟฟ้าให้เยอะๆนะครับแต่เขาไม่รู้จะผลิตยังไงให้นิวเคลียร์ก็ผลิตไม่ได้ครับเขาก็ลดกำลังใช้ไฟฟ้านิวเคลียร์เพราะเหตุผลเขาประเทศเขามีแผ่นดินไหวไงถ้าแผ่นดินไหวใหญ่ๆขึ้นมาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันระเบิดตุ้มทำไงเขาก็เลยไม่กล้าเพิ่มโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทุกวันนี้ก็จะลดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ปัจจุบันให้น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับแต่มันทำไม่ได้เพราะลดลงเมื่อไหร่ก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ประเทศยิ่งเจ๊งหนักเข้าไปอีกก็ต้องเสี่ยงกันแล้วครับว่ามันจะมีแผ่นดินไหวเมื่อไหร่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันจะโดนแผ่นดินไหวถล่มเมื่อไหร่เขาก็ป้องกันกันไปนะฮะก็เป็นความจำเป็นของมนุษย์นะครับที่ว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนกันล่าสุดที่เรามันจะคุยเรื่อง EV นิดนึงเพื่อให้เข้าใจตรงกันว่ารถไฟฟ้ามันจะ ไปถึงไหนกันแน่เพราะตอนนี้ CATL ครับ เปิดตัวเฉินซิงพลัสเฉินซิงนี่เคยเปิดตัวมาในปีที่แล้วนะฮะปีนี้เปิดเฉินซิงพัทครับเฉินซิงพัทนี่มันเป็น semi solid state นะ semi solid state ก็คือว่ามันจะเกิดจะเป็น solid state แล้วแต่มันไม่ใช่นะฮะเขาบอกว่าจะมีการเปิดตัวเดือนสิงหาคมที่จะถึงเนี่ยนะฮะด้วยกำลังที่เรียกว่า260กิโลวัตต์อ้าว ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงๆแล้วมันทำไมตัวเลขมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยแต่แน่ๆครับก็คือว่ามันเป็น เทรนอนาคตในการชาร์จไฟเนี่ยมันสามารถจะชาร์จไฟได้บึ้งหนึ่งเลย 1,000 กิโลเขาบอกว่าสามารถชาร์จได้1วินาทีต่อ1กิโลเลยความเร็วมันในการชาร์จแล้วก็สามารถใช้ได้ในอุณหภูมิลบ20องศาซีคือมันเป็นโจทย์ใหญ่ของประเทศหนาวนะครับคือประเทศหนาวเนี่ยลบ20นี่เป็นไปได้นะครับคืออุณหภูมิติดลบเนี่ยมันเรื่องธรรมดาครับถ้าคุณไปอยู่ในแถวแมนจูเรียเนี่ยแถวรัสเซียเนี่ยหน้าหนาวมันติดลบหมดแล้วครับติดลบ10ติดลบ20เป็นเรื่องปกติครับถ้าคุณติดลบ10ติดลบ20แล้วคุณใช้รถไม่ได้มันก็เป็นปัญหาของคนหนาวเหมือนกันนะครับประเทศร้อนเราไม่ได้เดือดร้อนเลยครับร้อน30ก็เหมือนกันนะครับใช้ได้หมดนะคือร้อนอ่ะแบตเตอรี่ใช้ได้แต่ว่าหนาวใช้ไม่ได้ครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเฉินซิงมีนวัตกรรมใหม่ของ CATL ในการผลิตแบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่เป็นแบตเตอรี่ที่เรียกว่า Supercharge แล้วก็วิ่งได้1,000 กิโลซึ่ง IML6 ครับของ SAIC Motor ที่เปิดตัวเป็น IM Motor นะฮะก็เปิดรุ่น IM6 เนี่ยฮะที่เป็นรถ1,000 กิโลชาร์จเนี่ยจากเฉินซิง CATL เนี่ยแหละครับเป็น รุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวเดือนสิงหาเหมือนกันนะครับ คือมันเป็นเทคโนโลยี ที่บริษัทแบตเตอรี่จะต้อง support ไปให้บริษัท EV ครับ ฉะนั้นการที่ออกแบตเตอรี่รุ่นใหม่มาก็ต้องมีรถรุ่นใหม่มาที่ใช้แบตเตอรี่อย่างนี้นะ เหมือน BYD ก็จะออกเดือนสิงหานี่นะครับ เป็นลักษณะเดียวกัน คือมันการแข่งขันในเรื่องของแบตเตอรี่รุ่นใหม่เนี่ย มันจะออกมาพร้อมๆกันคือ semi solid state ที่วิ่ง1,000กิโลแล้วชาร์จไฟได้ 1 วินาทีต่อ 1 กิโลเนี่ย มันออกมาพร้อมๆกันหมดแล้วครับ อันนี้ญี่ปุ่นมันตามไม่ทันไง เราจะพูดถึงว่าเทคโนโลยีจีนในเรื่องของมันผลิตแบตเตอรี่เนี่ยมันเร็วมาก แต่ปี 2025 ที่เราจากหัวเนี่ยฮะ เพราะเหตุผลนี้แหละครับ มันจะมีทิศทางของเทคโนโลยีที่ชัดเจน แล้วก็มีต้นทุนแบตเตอรี่ที่ชัดเจน แล้วมันจะเกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการแข่งขันกันสุดขั้วระหว่างขั้วจีนกับขั้วญี่ปุ่นในปี 2025 ฉะนั้นเรานับถอยหลังไปได้เลยครับ ตอนนี้ 2024 กลางปีเข้าไปแล้ว เราก็จะสามารถรู้ว่า 2025 มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าล่มสลายของระบบรถไฟฟ้าครับ มันจะฟาดฟันจนรถน้ำมันพังพินาศไปหรือเปล่า หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ อันนี้แค่คาดเดาว่า ปีหน้าจะเป็นปีสำคัญในการทำรถแบตเตอรี่ที่เรียกว่า solid state ออกมา ถ้า solid state ออกมาเมื่อไหร่ สิ่งที่ได้มาก็คือต้นทุนเท่าไหร่ สิ่งที่ได้มาคือนวัตกรรมที่ว่านี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่า ปี 2025 ก็เลยเป็นหมุดหมายที่เขาจะถล่มราคากันครับ เพื่อให้ใครเป็นเจ้าโลกของรถ EV อันนี้เป็นโจทย์ที่เราตั้งไว้วันนี้ เราก็มามองดูว่าอีก 12 เดือนข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นไหมนะฮะติดตามต่อไปครับ DB ซัวเถาเรานำเสนอเรื่อง EV ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ขอบพระคุณครับที่ติดตามชม อย่าลืมสนับสนุนรายการนะครับ จะยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านได้ให้สนับสนุนรายการเรามานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร